สวัสดีครับช่องบ้าวีคนบ้านหนองม่วงครับผม มื้อนี้กินเมียงเมียงปลานิล
มาฮอดบ้านแล้วก็มากิน
เอาลุยลุยลุยฮอดบ้านแล้ว
เมี่ยงปลา
เออ เฮ็ดเมียงกิน
เนี่ย
Det räcker Kove, det räcker.
Jag tänker fluga då.
Ja, det är bra, det är bra. Blåsa bort.
Jag kan inte åka bort för det.
อืมหลาบหอยด้วย
เออ
เหลือนะ
นี่ล่ะกินหยัง
หอย
กินหอยจะซื้อบ่น้ำจิ้มบ่บ่ใส่น้ำจิ้มบ่
เอาเขาก็เสียปลาสุด
กินโลด
แกโรดแกโรดซื้อมากิน
เออ
ซื้อมากินแล้วกินโลด
กันแกเลย
บ่เป็นหยังดอก
ที่เรียก
อันนี้น่ะคือบ่กิน
กินผักละ
แม่นอีหลี
เผ็ด ตีตุน
ผู้ใดเป็นคนจับบ่เพชรแต่ว่า
ย้ายแล้วต่ำไว้เด้อ แกเลย
อันนี้ต้นผักไส้เห็นบ่เนี่ย
แม่น
กินข้าวอย่าไปเล่นโทรศัพท์
เปิดกล้องนะ
โอ้ย มาหาลูกเหรอ ฮัลโหลฝรั่ง สวัสดีจ้าเพิ่งตื่นบ่ เพิ่งตื่นบ่
ยายสู มาเด้อกินจ้าสวัสดีค่ะ
โอ้ย
คือผมฟูงสั่นวะ
<laughs>
มันก็ตื่น
เขาก็ตื่น
เออ
โอ้ย จะมาจังม่วงละมื้ออื่นน่ะ ครับระวังเด้อระวังเด้อมาผู้เดียวมา มาทั้งสอง
บ่ต้องขับเร็วได้ร้อยห้าสิบพอ
<laughs> เออ เดี๋ยวยายว่าสิ
ถูกปะ
ยายว่าสิไปกินตลาดเด้อมันละเอื้อนน่ะ
ยิบกินกินยายสูก็บ่กล้า
มามาฝากซ้อนแก้วอยู่
กินเนื้อย่าง
ยายสูก็บ่กิน
ฝากซ้อนแก้วอยู่
ไปแก้วมาโทษ
กิน
กินน้ำแรง เขามาโตรวมกัน
แก้วะ
เอามากินโตรวมกันกลางคืนหรือว่ากลับมาจากเมืองคนเขาก็มาโตรวมต่อไหม อืม มาหอดมาดีจี
มาเตือนมาหอด ขึ้นหอดมาซ้อนแก้ว
ส่วนนะ <laughs> รำจ้อยช่วยกิน
เดี๋ยวมือมือเช้าไปเอาเนี่ยมาไว้ท่าโอเควะ
โอ้
โอเค
ฝรั่งอีหยังกินซอยจุ เขาไม่กินเป็นเด้ประเดกมันมัก
เดี๋ยวไปเอาเนี่ยมาไว้ท่าเดี๋ยวไปเอาเนี่ยมาไว้ท่ามือเช้าไปเอาเนี่ยมา
อืมเรา
เอาเอาเอาซ้อนแก้วเดี๋ยวเอาซ้อนแก้ว
ถ้าหนูมาเดือกกลับมาพอดีหอบ หอบกระซอยจุ เอามาโลดโอ้ยเนาะอืม
เดี๋ยวกินน้ำแข็งก่อน เดี๋ยวมันเย็นปวดปวดหัว
เฮ็ดข้าวซื้อนี่
เดี๋ยวค่อยเว้ากันละ อือ
Jag är förkyld.
แววฟองนะ ฟองนะ โอ้โหคือเผ็ดที่สุด
ผู้ใดตำล่ะ
ยาว่าแม่นี่บ่
เคยจ
ให้เป็นคนเอาพริกใส่เป็นคนตำ
Ta en okej.
ได้ยังอ่ะ
Jag hämtar.
ทีมอีกแล้ว
เอาน้ำมายาย
ไปเอาน้ำยาย
เอา
นั่นน่ะแก้ววาง
ไป
ไป
ฮะ
ยายโคกมาให้เรา
เอาน้ำแข็งวะน้ำแข็งนี่
บักแมวมาถ้าเป็นเสิร์ฟดีดีกูอยู่นี่คือบ่เสิร์ฟดีวะ
นี่น้ำแข็ง น้ำแข็งมา น้ำแข็งวะ
<laughs> กูก็เงิดได้แหละ
ไอ้ก็มาเสิร์ฟได้โซนเนี่ยนะได้สูเพชรได้สูเพชรนะเสิร์ฟได้สูนี่ที่กันนะ เสิร์ฟได้สูนะ ได้สูเพชรนะ
เดี๋ยวแก้วแก้วใจยายสูน้ำเอาน้ำแข็งมาให้ เอา
กลับไปซื้อน้ำแข็ง
โอ้เก่งเว้ยเก่งเว้ยเก่งเว้ยเป็นเด็กเสิร์ฟ
แม่กลับไปเนี่ย
เออ
แม่
เว้าดีๆเว้าดี
เอาคือว่าไปทางสูหอยน่ะ
บ่บ่ให้กินแล้วนะ
บ่
อืมอืมอืม
เฮ็ดโพด
คลำ
อีกอีก รับได้
ที่โดนแล้ว
ขอบคุณค่ะ ปิดตาไป
ห้าลังอันเนี่ยดิบด้วยที่กิน
เออเอาอยากอยาก
กินเป็นบางอย่าง
มึงมองมึงดกบ่คือ นะ มึงมองมึงดกบ่ บ่ หล่นกินนะ เอาหยังน้องฝ่าย มันดิบเด้อลูก
หอย
กินรถ
กินได้กันมันกิน
มาเลย
มาเด้อมาเด้อ
มามา
กินข้าวกับผู้เฒ่ากัน
เออกินรถ
มามา
ไปกินเขาก็
นี่เด้ มา
นะ
นี่เอิ้นพ่อใหญ่เราออกมาให้นี่
แซ่บจัง
แล้ว
นี่เออใส่เลยนี่
ผัด ผัดหอยสู้เขาต้องกินมั้ง
เออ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 
เออ
กินข้าวครับ
มันเติงเด้อล่ะบ่ยากออกแมว
ผู้เฒ่ากันจักมื้อกัน
โอ้ยยายตูก็ยื้อขนมเส้นล่ะ
ตาย ตายก็ตาย
อืมนี่ไป
กับจิ้มเผ็ดเผ็ด
นี่ได้อันหนึงนี่
เดี๋ยวมันจุกแก
ลองดู Ja, det är kul eller?
แพงเอาเด้อเหล่าขาวกับมีแน่
โอ้ย โอ้ย
ว่าหนีเลยลูก
ก็
หนี
เดี๋ยวกูข้างเหรอ
อะไรอย่างไรแก
ก็ได้ชื่อหาบาทไม่ได้ ตัก
เราไปยังเอามาแล้ว
คุณได้ว่า
Jag har redan fått.
เร็วเร็วเร็ว
Nej, ta hem.
เอามาแล้ว เอาขึ้นเมียเอาขึ้นเมีย
อืม
Ja, det gör jag.
สิบบาท
บ่บ่เป็นหยัง
Fem baht fick det extra för det var
บ่ไปยังบ่ไปยังบ่ไปยัง
แล้วคือยืนเนาะ
Jag kvällstaxa nu.
กินยังเนาะ เดี๋ยวหน่อย
Lägg lite
น้ำแข็งยายสูใส่น้ำแข็งยายสูให้ลูก
วายอันนี้พ่อแท้
Ja, då
เออ
อันได้แก้วหลัง
เอาแก้วให้ตาดำนี่ละ
ขอบคุณครับ
Jag får vänta
เด้อ
โอ้บริการเป็นกันเองเนาะ
ผัดหอยลายมันมันมันกินหลายขาดเงี้ยเลย
กินได้ไหม
ได้ ถ้าเป็นกินไว้เพื่อเต่าเพื่อเต่าอยู่
หม้อไฟ นี่หม้อไฟกินยังไงได้
เราพัก
น้ำจิ้มบ่
นี่ยังก่อน
เป็นนักสืบ
เป็นนักสืบมาได้บ้านเฮากันนะ
เออ
แต่เพื่อว่าคนนี้เราบอกว่าสองเราบอกว่าสัตว์
ไปรูดนะ
ไปรูดก็ไปรูดนะอ่ะไม่ยามกอดกันแบบไปรูดแล้วว่าแต่
พูดอะไรก่อน
ไม่จะว่าปากเบี้ยว
ไม่บอก
แล้วว่าว่านั่น
สวัสดีตนแล้ว
โตนอยู่เลย
คนหมักมวน
เฮ้ยมันบอกเคยเนี่ยมันสิเลี้ยงหมูพอ
น้องไปแล้วมันไปแล้วน้อง
หวังไปยัง
หาหมอมันยา
เอายา
มันเป็นยัง
ได้ไหม
ฮะ
เห็นทุกวันมัน
เอา
เอาพอกับลูกตัวนั้น
อืม
เป็นความดันพอพอเขา
เอามา
แมนอยู่แมนอยู่ของแบบนี้แมนอยู่แบบ
พอเขาบอกหลายเที่ย
อ้าวก็บ่ไป
ถ้าเป็นม้าก็เยอะแม่ก็สินะ
บอกบอกบอกแล้วว่าไปแต่
อีหล่าเปิดไฟเป็นยังไง
เอามันหงอยู่ดอก
อ๋อเดี๋ยวเขาสิว่ามาจากเมืองนอกเมืองหน้ามาประหยัดไฟ
อืมใช่บักดาวกินปูคนน่ะ
เออถ้าอยู่นี่แหละ
ลาบปลาได้ไหม
ท่านประธาน
ไม่คือเนาะ
อืมของมักนะ
เออปีใดก็ว่าถ้าจะไปเก็บเห็ดทางบ่เห็นไปจักเที่ย
Dricker du whisky?
วันไหนจะได้เลิกวะนี่
อืมไปอยู่
เป็นจะได้เลิกอยู่บ่หมอ
อืมอืม
ไปเฮ็ดน้าไหน
ฮะ ไว้ให้คนเซาเฮ็ดตัวเนาะ สิไปยากติ
บ้า บ่บ่ เฮ็ดเอง
เห็นหน้านะ
อืม
เอาบ่ทำเป็นบ่
เอาบ้านแล้วก็ไปได้เลย
วันแล้วก็ไป
อืมแม่นอยู่นั่นล่ะ
ก็สามเดือนพอดี
สิยากหยัง
อืม
วันแล้วก็ไปก็ได้ตัวไปซ้ำสวีเดนเนาะ
เพื่อน
สามเดือน
อันนี้ผสมนี่แล้ว หอย
มึงก็อย่าป่าไปหามันในตัวนั้นมึงมาว่างไว้หยังไก่เลยสู
อืมหอยเนาะ
ถ้าขึ้นแล้วอันนี้มาให้
หลายเรื่องตัว
เราเห็นนั่น
ครับ
คุณหล่อนคือนานมาแต่คุณหล่อน
อืม
มันสิมาบ่
มาอยู่
จงหัวไปให้มันได้ไป
บอกให้มาอยู่ว่าเอากล้วยเขาคอกเอาหัวเขา คอก
Lägger över benen på det.
อืม
Det är slut på fisken. Det är så lite fisk nu.
ตาดำ
อืม
กินหยัง
มันบอกกลางเป็นหอย
Nu är det större fisk nästa år.
อือ
ใส่น้ำแข็งหรือบ่อีหล่าว่าใส่น้ำแข็ง
Var ska ni, var ska ni åka iväg någonstans?
บ่บ่มักน้ำแข็ง
Nej.
เมียงพ้นดาเวียด
Men kom.
อ๋อ
Där man får äta hur mycket man vill, eller det?
อ่าดอนพอแวกราพอกิโล
Per kilo, ja okej.
อ๋อ
Kina, eller vad är det? Kina restaurang.
มันกินบ่ร้านกินบ่
ผมก็ร้านคนไทยก็คักนี่มันก็กินนี่
นะไทยไทย
Nej, thai.
อยู่ไส
Ja.
นี่เมืองพ้นนี่
สอสนี่
Mm, mm,
บ่ มันไผล่ะ
ไม่งั้นแล้วถาม
เออคนกับเออคนกับเมียนก็บ่ได้ไปว่าหรอก
เนื้อย่าง บ่ มีหยังมีมีเหมือทุกอย่าง
เนี่ยเป็นแต่ฝรั่งกินได้บ่ล่ะ
โอ้ย ตายเราบ่กินดอก
บ่ละมักเนื้อย่างแต่เด้
เออ
กุ้งย่างหมูเสียงค่ะ
มีบ่
เอิ้นสวนเอิ้นสวนไอ้อ้อยกับไปหยังก็ล่ะ
ไอ้ดิว
อีเดียว
ร้านนั้นเขาเก่งไปแล้ว
เองเราร้าน
มันสวนกันเข้าห้องน้ำสวนเข้าห้องน้ำแล้วออกมาใหม่อะนะ
แล่นไป แล่นไปขี้
ไม่ดูกันได้แบบ
พอพอรูดเอ่ออ้อยโอดิว
Ja.
เขามาฮอกเมียงพ้น
Vi har åka äta clean för det.
Ja.
ไม่ กิน
น้ำอ้อยมันแอตแต่บัดนั้นโกเตเลตแต่ควีดเปิดแล้วเขาไม่ได้บอกแต่แอตแต่
กินในกุ้งเนาะ
เล็กน้อยเนาะ
Ja, det räcker med att tömma magen före.
แล้วน้ำมันกินหลายๆ
มันไปกินอีหลีบ่ได้บ่ได้เด้อีหลีซุมื้อ
บ่แต่เด็กน้อยมันกินคุ้มเฮากินบ่คุ้มดอก
อืม
แม่น
อืม
ไม่ได้ของมันเกิดนะ
วันนี้เขา
เพราะว่า จั่งเราไปกินเรากินอย่างอื่นนำกินเบียร์กินเหล้าจั่งซี้มันมันก็เลยเฮ็ด
มันเลยอืด
กินบ่ได้เออ
เดี๋ยวนี้เขาสั่งกิโลเอา
ดีสั่งกิโลก็ดี
Mm.
กัน
Och hämta fler det.
เขาอยากอย่างเขาก็ไปเรียกสั่งเอา
นะไอ้
บ่บ่มีไผกินปู
กินโลด
เขาอยากเนาะ
เขาคือว่าอยากกูเขาบ่กิน
อืมกินเลย
อืม
กินโลดกินโลดผู้ใดกินได้กินโลด
แก้วยำบ่
กินได้ยังด่ากินเบิดนี่จากเด้
กินโลดกินโลดกินได้
อืม โลดนี่เจ้ามือมาอยู่ดอกนะ
อืม
อยากยังกินมาโลดซุมื้อนี่อย่าไปไปเหนียว
อืม
นะ ที่เราไปปิดประตูไง
มาสิเข้ามาไป
อีหลาเป็นเนี่ยไป
มาตัวเมียตัวเดียวเดี๋ยวผู้ชายคนหนึ่งมาให้แล้ว
เร็วๆคนเก่งคนเก่งแล้วแล้วเก่ง
เออยังไงกระเด้าเงียบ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 เนี่ยให้แล้ว
นี่ว่าเอาขาปูมาป่ะ
<laughs>
อยู่ไสล่ะ ในบ้าน
ในบ้าน
อิหยังก็เลย
ขาปู
มา มาสูง
ว่า
จับก้นจังหนา
มันบอกว่าไปหาไปกอเตียงถาม
ตอนแรกมันมีสามตัวมันแม่นบ่เลย
อืม
ตาม
ตายสองตัว
รถต่ำ
โอ้ยแถวนั้นมันรถนั่นเนาะ
เขาเสียหายบ่เลย
คือว่า รถไปไปมา
บ่เลี้ยว บ่มีเสีย
ได้รถไฟต่ำ
Mm.
รถดี
แม่มันอันนี้ออกออกลูกแล้วก็ตายแม่นบ่ออกลูกแล้วจังไปตึกรถชน ตอนนี้ต้นหมอหมอตาเดียวพร้อม
มันรถปั๊มรถประคอมจอดไว้ที่ เสียงดังตุ้ม
แต่หมอก็ยังออกลูกก่อน อยู่
Fan, det är flugan, det var faktiskt fläkten vet du.
มันบ่ต่ำหมาผู้ใดละมั้ง
Det hjälper inte.
อืม
มันขี่รถมามันก็ไปแต่รถจอด
อืม
มันบ่ต่ำหมามัน ต่ำมันตายมันก็วางดิ
ผู้ใด
รถมาเสียมาต่ำรถจอดอยู่รถมาต่ำ
อันพระเจ้านาไปอัน ใส่ใจเขาอยู่เนาะ
อันเพิ่นเพิ่นขี่รถผ่านไปกะยานได้มาเฮาเพิ่น
โอ้ยไปดูแลเพิ่นบ่คนอื่นบ่ได้เด้อเข้าไปในวงบ่ได้ไปกลัว
บ่มันลักษณะนี้มันน่าคือว่านี่
ผู้ใดเงินน่ะบ่สู
กฎหมายคุ้มครองจังซี้
บ่แม่นถ้าโดดใส่เขานี่
ฮะ
ได้เงินไป
เขามีเอาผิดได้
แม่นอยู่บ่
ถ้ามาโดดใส่เขานี่
บ่ได้เลย
เขาเอาผิดได้คือกัน
เด้
ก็มา โดดใส่เขาเนาะ
บอกอะไรยายเอ้ยไป
เอาคือสิเว้ากันไหมค่ะ
เราก็ไปเว้าฮอดโรงพักคนก็ได้
บ่ได้ดอกเบ้าดอก
Daniel
อันใด
เงิน
เอาหยัง
Movement
เหรอ
Movement no.
ค้างหยัง
เหมือนกับคนมีเงินนี่ล่ะค่าหยัง
ฮะ
หลายอย่างนะ
หาเสียไอ้
คันนี้ถ้าเพิ่นคุยใส่เฮานี่
คือบ่คือบ่เสีย
อือน้ำจิ้มไปไปแมว
เสียรู้ไปซั่นน่ะ
แมวน้ำจิ้มเผื่อบ่โดนบ่เผ็ด
อืม
ได้
คือบ่ซื้อความรู้ไป
หยับมาหยัง
โอ้ยมันก็มันเป็นน้อยๆเนาะความบ่ฮู้ความแลอีหยัง
อืม
บ่เอาดอก
นี่
บ่เอา
คุยกันก็บ่ได้คือเก่าหั่นล่ะ
เห็นบ่เพิ่นเป็นหยังไปบ่ได้เห็นบ่
อืม
ยังมีแนวเปลี่ยนไปอยู่นั่นคิดจั่งใดบ่เอาดอก
เป็นคนตา
ทำใหญ่แซ่บคักเด้อพี่น้อง
อืมอย่าไปปาก
อืม
เอ้ย
อืมเบิ่งเด้อ
อืมอืมอืม
ก็ลืมเราบ่ย้ายตั้งก่อน
Ja.
ข้าปลากันไม่ได้เอ้ยข้าปลา
อืมละ
ซื้อมาดอกวะ
Mm.
บ่แซ่บ
ผักขี้เหล็กเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บมาไว้
อืม
ต้ม
ได้กินแล้วไอ้สูแกงกินมื้อ
แกงหมาแซ่บ
หืม เก็บมาต้ม ต้มไว้เอาไป
เอียงเดี๋ยวมัน
ใส่ลูกโดดสิ
ให้คุณเล็ก
ไอ้
ถือจิ เป็นจังสิตาย
กูกินถึกลูกโดดอื้อ
ผักกระเดา เป็นใบหมดแล้วบ่
นั่นดอกอยู่ในตู้นั่น
มันจะได้ดอก พี่น้อง
เอาแมวหายมันมาหรอ
บ่ถามมึงซื้อ หมดแล้วอยู่สวีเดนหมดแล้ว
Ska de nu vatten? Nu måste jag.
ไหน พูดบ่
คืออยากได้ดอก
นั่นมันตัดหนังเนี่ยสิ
โอ้ลูกหลานเขาเจ้ามาอยู่นี่ตัวนี้
อาจารย์นู่น
แม่นอยู่บ่ดอก
ทำอะไรเหรอ
เสียอย่างเดียวว่าอันแกงเละโพดเนาะ
ยังก็
กูก็มักเลยเด้สู
โอเค
อืมถ้าเป็นใบกูกินน้ำบ่เป็น
อืม
กินแหน่ กินแหน่
เอาเบียร์ไหม
ไม่ได้ต้องบอก
อายิ้มใส่กล้องเนี่ยพี่สาวข่อยอายุแปดสิบนี่แหละ ยิ้มใส่กล้องเนี่ย
มึงอย่ามาบอกมันเยี่ยม
ยิ้มใส่กล้องนิดหน่อยนะ
เยี่ยมไม่ไปเยี่ยมใส่กล้องอ่ะนะ
ว้าไอ้ไอ้โฮมแม่ยิ้มเลย
นี่น่ะเยี่ยมเป็นบ่ มองบ่กล้ายิ้มดอก
หล่อนไม่มายัง บ่มาดอก
เอาหัวเขาคอยายายาฮอน
น่ะน่ะน่ะ ถอยออกถอยออก
บอกนะเวลาเฮ็ดหยังต้องให้ระวังเนาะ เพราะว่ามันหมดเหม็นเนาะหมดเหม็น เอามันแรง
อืม
Mm.
ขนมเส้นปลามันนี่ลูก
โอ้ยขนนี่เด้ นี่เด้ล่ะเอาปลาซะเอา ยายกินบ่หมดนี่
เพียเพีย
เอาเดี๋ยวนี้เว้าน้ำยาย
กินให้มันหมดได้เลยเฮ้ย
เออกูกินหมดแท้ละ
เร็ว
เดี๋ยวจะพูด
ก้อยญี่ปุ่น
ก็ได้นั่นเขา
Mm, man ska hoppa över och bita.
น้ำ จิ้มใช่ไหม เดี๋ยวน้ำปลาไปใส่ไป ปลาใส่ด้วย
เอาไปเอ้ยปลาน้ำปลาแม่ตาดาวนี่แล้ว
น้ำปลา
มาหยัง
บัวน้ำปลาให้ปลา
อ๋อ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
Sätt och ät nu.
ตั้งมานะลูกเอาไปเลย
Leo, Leo.
จักบ่น้ำปลา
อันนี้เราเฮ็ดกันไก่บ่
เนี่ย
เข้าไปจังซี่บ่
มันได้คอไก่แล้ว
โอ้
ไปจือ
ใช่ เอามาแม่ที่เฮ็ดให้
เนาะ เพื่อน้ำจิ้มมาเบิด
โอ้ยไรซอสนั่นคือเป็น
โอ้ยกินมันเบิดได้เพชรปานนี้ไผสิไป
เออบ่ยากดอก
ซอสดำๆอ่ะ
กินได้
เออ
ขวดเขียวๆอ่ะ
แม่นอีหยังบุแต่ว่าเฮ็ดใส่หลายคักแน่
อยู่ในตู้
ยายเหลือหักใจหักใจ
บักพริกไทยเด้บ่แม่นบักพริกอยู่สวีเดนนี่นะ
แล้วก็ตำอย่างเดียวมีการถามว่าเอาอีกบ่ซั่น
อืม
โอ้
เพชรค่ะเพชรนะ ยายตา
มีแต่บักเดียกแล้วกินได้เผ็ดๆมันมักเผ็ด
อืม อืม
แม่ซิมันนี่ได้ไหมนะแม่ใส่อันนี้อันนี้นะใส่อันนี้นะ
แค่ก็ไม่หมดเลยตัวเขาเรียกตัวกุ้งก็
อืม
Mm.
หอย
สดนะ
เนี่ย
อืม
แม่สดๆนี่แม่
มื้อนั้นเราก็เลยกิน
Äta utifrån nu då.
อืม
ฮะ
หรือว่า ว่าพุ่น
Kan äta
ดัง
กินได้อยู่ป่ะ
utifrån nu.
ไอ้นี่แม่ใส่น้ำจิ้มนี่แม่เอ้ย
เอาไว้หนึ่งตัว
จ้าไม่ใช่เด้
ฮะเออใส่น้ำจิ้มนี่แม่
เอ้ยมันกินแล้วเป็นแต่เสียดายนะบักดาวนะ
เออ
กินอหย่างมันก็เป็นตาแซ่บหมดนี่
อืม
เดี๋ยวดาวกินให้หมดเด้อ
มันก็จอยเหรอ
จอยอยู่กินงาน
จอยตัวกินแต่เหล้า
แม่นแล้วกินเหล้าหลายเนาะ
อืม
อืม หรือว่ากินอะไร
บอกความกันว่า
แต่ตอนกินกินเหล้ามันต้องกินข้าวแซ่บเด้
อืม
มันต้องอ้วนเด้คน
แต่ว่าบักดอนก็จอย
ทำโดนกับจ้อยด้วย
โอ้ยจอยเห็นแต่กระดูกดำ
เอาอะไร ก็จะเอาอีหยังที่ก็ได้ ช้อน โอ้ย
มีปากบ่วะ หึ
ว่า
เงินบ่สู่อัน ไก่ห้องบอกเลขเงินบ่
Så tänkte man så.
อยู่ไส
มันสิบอกแบบห้องแบบใด
โอ้อยู่บ้านโนนสะอาดอ่ะ
แล้วมึงถือบ่บัดเนี่ย
บ่บ้านโนนสะอาดเพิ่นเว้าให้ฟังบอกเลขสามตัวแปดเก้าสี่
โอ้ย เออมึงก็สั่งไปเสียอีกแล้ว
เอานั่งนี่เดี๋ยวเด้อ
เสียจังไดเจ้ามือเจ๊งพุ่น
อืม
บ่เก่งหรอกเขาได้เงินมึงอะไปจ่ายทั้งคน
มันสุกมันสุก
บ่บ่กูบ่ได้ซื้อเด้อ
เขากินเงินมึงไปจ่ายทั้งคนเขาบ่ได้เก่ง
มันไม่ได้ซื้อแล้วซื้อมือมันเศร้าซื้อแล้ว
กูเซากูเซาซื้อแล้ว ไม่เคยมาป้า
นี่จะแม่ละซื้อแปดร้อย
มันว่าจั่งใด
ฮะ
มันว่าจั่งใด
มันก็บอกเป็นตัวได้ล่ะต่อ
อืม
เลขมันออกอิหยัง
เอาสองงวดแปดเก้าสี่
ไก่มันบอกว่าซื้อแน่เด้อแปดเก้าสี่มันวาจั่งซี้ติ
มันก็บอกตัวเลขละแปด
แปดบาท
ฮะ
เก้าสี่เลยเนาะ
ก็นั่นล่ะมันบอกแปดเก้าสี่คือกูเว้านี่เด้อ
เออก็สินั่งฟังอยู่นะแปด
เพิ่น
เก้า
งวดแรกงวดแรกกับเพิ่นถือมาแล้วไงงวดที่สอง
โอ้ยตาย
ถือเบิดบ้าน
ฮะ
ถือหมดบ้าน
มึงไม่ได้เงินคนไกลบอกเงินคนตีบอกคนตี
เออ เนาะ
เพิ่นบอกว่ามันบอกเป็นโตได้เด้ว่า
เออเราซอยละวันลอตเตอรี่เฮียละบี
มันนี่เพิ่นได้ขังไว้
ละบีบ่ตัด
อืม
ว่าเพิ่นมันสิบอกอีกอยู่ว่า
สิเกะเฮิบทุบทุบทุบ
มันเป็นไก่ตีเด้
ดอมทะละองทึบ
เออ
เอาหันหันหันบอกว่าถือกนี่แสดงว่าถือกต้มมัน
โอตานี่ยาฟีระ แล้วซาว่ามันกี่ใกล้เหรอ
ตอนแรกเพิ่นว่าสิต้มไปตีแท้เพิ่นว่าสิต้ม
โอตา โอตา
Åtta.
นี่ยา
มันก็เลยบอกเลข
ฟีระ
อืมเนาะ
Mm.
ว่า
หันมันบอกว่าถือกเอามาให้บักเดียกแล้วต้ม
สิบอกทำนองใดอะนะ
แต่ไก่อยู่นี่คือบ่บอกแค่เที่ยว
Ja, det var det.
เออ
ปลุกซุมื้อ
บอกนะเมียนนั่นได้ไหม
Det var ingenting.
แต่หมาก็มาไก่
เออไก่น้ำยันคือบ่บอกอย่างนี้
อืม
เจ้าก็นั่งฟังได้แม่แม่เจ้าเนาะมันเศร้าเจ้าว่า
เรียกบ่กูนะกูตื่นแต่เด็กกูบ่ได้ยินจักเที่ยมีแต่ห้อง
เออ มึงตีบ่เป็น
ฟังทำนอง
อืม
มึงต้องหัดฟังทำนอง นั่น
ตื่นก่อนเพิ่นซุมื้อ
เออมึงตีบ่เป็นมึงตีบ่เป็น
กิน
มันอาจสิบอกอยู่บอกมึงอยู่แต่มึงตีบ่เป็น
นอนแล้วบ่ นอนแล้วบ่
เป็นปลาเผาปลาเผา ปลาเผา ไว้ตลาดแล้วนะ บอกคือลิงแท้
Åh.
ยากบ่
อุ้ย
แซ่บมันตัว
มึงก็ได้เมื่อกี้กูเฮ็ดหยัง
ไปโทษหลานอีก
แซ่บแซ่บ
บ้านเราอยู่ตาสูนล่ะ
มาวังเว้นเนี่ย
มาก็บ่บอกยายดอกคิม
<laughs> มาแต่มาฮอด
ลงรถมาแล้วโอ้ย
Nu kommer
ไปยังกินฮอดบ่
ทำน้องเก่า
ตอนไหนสิมาบ้านนี่
I Kina.
คิม
ตอนไหนสิมาบ้าน
อีกสิบปี
หลานไปเฮ็ดงานต่างประเทศบ่ส่งเงินมาให้ใช้เลยโอ้ย ถ้าใช้เงินกับหลาน เอ้ย
ไม่ได้เฮ็ดงานเป็นไดดอก
หลานบ่ส่งเงินมาให้ซื้อเบียร์เลยมาเมืองไทยก็ได้
เดี๋ยวมันสวย
เออ
<laughs> พ่อใหญ่ดาวพ่อใหญ่ดาวก็ท่ากินเบียร์อยู่ท่ากินเหล้าอยู่นี่เห็นบ่น่ะ
สบายดี จ้าจ้าจ้า
ว่ามันเก็บไว้เป็นห้องแล้วทีเยี่ยม
ยายสู
จ้า ว่ามันได้เป็นห้องเฮียนแล้วติมึงอ่ะ
ครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง
อืม
พ้อกันคลิปหน้า
อืม